สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า โลซก ประวัติตัวละครสามก๊ก โลซกเป็นตัวละครในวรรณกรรมจีนอิงประวัติศาสตร์เรื่องสามก๊กที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ยุคสามก๊ก เสนาธิการของง่อก๊กมีชื่อรองว่าจื้อจิง ปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อซุนกวนส่งตัวไปเกงจิ๋วเพื่อคารวะศพเล่าเปียวที่เพิ่งเสียชีวิตไม่นาน ขณะนั้นเล่าปี่กำลังลำบากเนื่องจากหาเมืองอาศัยไม่ได้เพราะถูกรุกรานอย่างหนักจากโจโฉ ขงเบ้งจึงว่านี่เป็นโอกาสดีที่จะได้ความช่วยเหลือจากซุนกวนโดยจะชักชวนซุนกวนให้ร่วมรบกับโจโฉ อันเป็นที่มาของศึกเซ็กเพ็กอันลือลั่น ประวัติ โลซกเกิดในปีพุทธศักราช 715 ในครอบครัวเศรษฐี ทำการค้าขาย ที่อพยพลงมายังกังตัง ได้รู้จักกับทางฝ่ายง่อก๊กเมื่อจิวยี่และซุนเซ็กต้องการตั้งตัวจิวยี่ได้ไปขอยืมเสบียงและทุนทรัพย์จากโลซก โลซกก็ยกให้มากกว่าที่จิวยี่ค่าเสียอีก โลซกเป็นคนที่ซื่อสัตย์บุคลิกเป็นคนตรงไปตรงมาไม่มีเล่ห์เหลี่ยม แต่ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีปัญญา เมื่อขงเบ้งมาเป็นที่ปรึกษาให้กับง่อก๊กในศึกเซ็กเพ็ก จิวยี่ได้ย้ำกายให้โลซกรู้ว่าตนต้องการกำจัดขงเบ้งเสียขณะนี้เพื่อไม่ให้เป็นศัตรูที่ยากต่อการต่อกรในภายหลัง โลซกตกใจและได้ห้ามปรามจิวยี่หลายครั้ง แต่โลซกก็ไม่เคยบอกแก่ขงเบ้งตรงๆเลยว่าจิวยี่ต้องการฆ่าขงเบ้ง ซ้ำโลซกยังได้ให้การช่วยเหลือขงเบ้ง หลายต่อหลายครั้งระหว่างที่อยู่กังตัง จนขงเบ้ง ตอนหนีกลับได้ขอบคุณโลซกที่ได้ช่วยเหลือไว้หลายครั้ง เมื่อจิวยี่ตายไปแล้วโลซกได้ขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่แทน เมื่อขงเบ้งที่เสมือนเป็นคู่ปรับจิวยี่และเป็นเหตุให้จิวยี่ต้องกระอักเลือดตายได้มาคารวะศพจิวยี่ ขงเบ้งได้ร้องไห้คร่ำครวญเสียใจต่อการตายของจิวยี่ จนขุนศึกหลายคนที่คิดจะล้างแค้นให้จิวยี่ต้องเปลี่ยนใจไปตามๆกันเพราะเชื่อว่าขงเบ้งเสียใจจริงๆ แม้แต่โลซกเองก็ยังคิดว่าขงเบ้งจริงใจต่อจิวยี่ แต่จิวยี่เองที่ใจแคบคิดร้ายต่อขงเบ้ง ก่อนจิวยี่ตายโลซกมักเป็นบุคคลที่จิวยี่ใช้ให้ไปทวงถามเรื่องการคืนเมืองเกงจิ๋วของเล่าปี่ ตามที่เคยได้ให้สัญญากันไว้ แต่ก็ไม่สำเร็จสักครั้งเดียว เนื่องจากความที่เป็นคนซื่อของโลซกนี่เอง ซ้ำโลซกยังต้องกลายมาเป็นผู้ลงชื่อรับประกันสัญญาเองเสียด้วย จิวยี่ถึงกับออกปากว่าท่านนี่ซื่อจริงๆ หลงกลขงเบ้งกับเล่าปี่แล้วโดยไม่รู้ตัว แต่โลซกไม่คิดเช่นนั้น โลซกมีบทบาทอีกครั้งตอนที่เล่าปี่เดินทัพสู่เสฉวน เพื่อหาทางยึดเป็นที่มั่นให้ได้ และเมื่อเมืองเกงจิ๋วที่เคยเป็นของซุนกวน ก็ยกให้กวนอูรักษา โลซกวางแผนให้กวนอูข้ามฟากมายังง่อกก เพื่อกินเลี้ยงแล้วใช้โอกาสนี้สังหารกวนอูเสีย แต่กวนอูรู้ทันและด้วยความห้าวหาญของกวนอูทำให้ทหารของโลซกไม่อาจกล้าทำตามแผนได้ และกวนอูก็เดินทางกลับมาอย่างปลอดภัย ประวัติโลซก จื้อจริง หลังจากเหตุการณ์โจรโพกผ้าเหลือง ทรราชตั๋งโต๊ะ และการลบพุ่งกันของเหล่าเจ้ามณฑลทำให้แผ่นดินต้องลุกเป็นไฟนั้น ได้มีคนอยู่3คนที่มองออกว่าสุดท้ายแล้ว แผ่นดินจีนมีโอกาสที่จะถูกแบ่งแยกออกเป็น3ก๊กในภายหลัง ขงเบ้ง ซุนฮก และคนสุดท้ายคือโลซก โลซกนั้นเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาคนสำคัญของซุนกวน ผู้ปกครองดินแดนกังตั๋ง หรือที่คนไทยเรารู้จักกันในนามกังหนำ ซึ่งเป็นดินแดนทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีน ดินแดนแห่งนี้ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ทางเศรษฐกิจมากที่สุด ในยุคก่อนจะเกิดสามก๊ก สาเหตุหนึ่งก็เพราะความสามารถของผู้ปกครองดินแดนนั้นอย่างซุนกวน โลซกนั้นเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญคนหนึ่ง ที่มีส่วนช่วยซุนกวนในการวางรากฐานความแข็งแกร่งให้กับกังตั๋ง จนสามารถก่อตั้งเป็นอาณาจักรวู่หรือง่อกก และขึ้นมาเป็นหนึ่งในสามที่คอยคานอำนาจกับจกกกและวุยกกในภายหลัง และเป็นง่อกกนี่เองที่เป็นอาณาจักรที่มีอายุยาวนานมากที่สุดในสามก๊ก การที่ว่านี้โลซกมีส่วนสำคัญมาก ซุนกวนเองก็ให้ความเคารพนับถือและยกย่องเขาอย่างสูง แต่ในสามก๊กฉบับนิยายนั้น ภาพพจน์ของโลซกจะออกไปในทางของคนซื่อที่ออกจะโง่จนถูกขงเบ้งลวงเอาไว้หลายครั้ง ซึ่งความจริงในประวัติศาสตร์ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ภายหลังคนที่อ่านสามก๊กอย่างจริงจังได้เริ่มประเมินคุณค่าของโลซกใหม่ และทำให้มองเห็นถึงความสามารถในการเป็นนักปกครองที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลที่สุดคนหนึ่งในยุคสามก๊ก หลักฐานในเรื่องนี้มีอยู่ เพราะแม้แต่จิวยี่เองยังยกย่องว่าโลซกเป็นผู้ที่มองการไกลยิ่งกว่าตนนัก ประวัติโดยย่อ โลซก หรือหลู่ซู เกิดในปีคริสตศักราช 172 พื้นเพไม่แน่ชัดนักว่าเกิดที่ไหน แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นลูกชายของเศรษฐีทางแถบตอนกลางของประเทศ เล่ากันว่าในวัยเด็กเขาเป็นคนที่ชอบขี่ม้ายิงธนู มีความกล้าหาญ เชี่ยวชาญในเพลงอาวุธ ต่อมาแผ่นดินเกิดกรียุค เพราะการลุกฮือขึ้นมาของโจรโพกผ้าเหลือง และการก่อการของต่างโต๊ะ ครอบครัวของโลซกจึงอพยพลงมาบริเวณลุ่มแม่น้ำแยงซี เพื่อหนีภัยสงคราม และได้เริ่มประกอบการค้าจนมีฐานะร่ำรวย และโลซก ก็ได้กลายเป็นเศรษฐีที่มีชื่อเป็นที่รู้จักของผู้คนในละแวกนั้น แต่ที่ทำให้โลซกมีชื่อเสียงโด่งดังนั้น ไม่ใช่เพราะความร่ำรวย แต่เพราะความเป็นคนที่มีจิตใจดีและกว้างขวาง แม้จะเป็นคนรวย แต่เขาก็ไม่เคยถือตัว และคบหากับผู้คนมากมายแทบจะทุกระดับชั้น นอกจากนี้เขายังมีความสนใจในปัญหาบ้านเมือง และชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อหวังที่จะหาหนทางในการช่วยเหลือบ้านเมืองที่กำลังวุ่นวายให้สงบสุข โลซกนั้นชอบที่จะบริจาคเงินและอาหารช่วยเหลือคนที่ยากไร้ เพราะหนีภัยสงคราม จนมีชื่อเสียงเลื่องลือไปถึงแดนกังหนำ จนจิวยี่ซึ่งเป็นมือขวาของซุนเซ็กผู้ครองแคว้น จนจิวยี่ซึ่งเป็นมือขวาของซุนเซ็กผู้ครองแดนกำหนำในตอนนั้นได้ยินชื่อเสียงและตัดสินใจเดินทางไปหาโลซกเพื่อหวังว่าจะขอยืมเงินและเสบียงจำนวนหนึ่ง เพราะในเวลานั้นง่อกกเพิ่งจะเริ่มก่อตั้ง การปราบภาคใต้ก็ยังไม่เรียบร้อย แต่กองทัพตระกูลซุนก็ยังคงขาดแคลนทุนรอนและเสบียงจำนวนมาก เล่ากันว่าตอนที่จิวยี่มาขอยืมเสบียงอาหารและเงินทุนกับโลซกนั้น เขาได้ขอไปในจำนวนที่ไม่น้อยเลย ซึ่งจิวยี่เองก็ทำใจไว้เหมือนกันว่าโลซกอาจจะไม่ยอมให้ยืมทั้งหมด ปรากฏว่าโลซกให้ยืมทั้งหมดตามที่จิวยี่เรียกร้องโดยไม่มีการเกี่ยง เล่นเอาจิวยี่อึ้งไปเล็กน้อย โลซกเห็นจิวยี่อึ้งไป ก็ถามต่อว่าแค่นั้นไม่พอหรือจะเอาเพิ่มอีกไหม จิวยี่จึงซึ้งใจว่าโลซกนั้นเป็นผู้ที่มีน้ำใจกว้างขวาง คนแบบนี้หาได้ยากยิ่งในแผ่นดินที่กำลังเกิดกรียุค จิวยี่จึงเริ่มคบหากับโลซกมานับแต่นั้น ภายหลังซุนเซ็กได้เสียชีวิตลง ซุนกวนผู้น้องต้องขึ้นสืบทอดอำนาจแทน ทั้งที่เพิ่งจะอายุได้เพียง 18 ปี ส่วนจิวยี่นั้นกลายเป็นเสาหลักด้านการทหาร และได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจให้ควบคุมดูแลกองทัพ นำทหารไปประจำการและฝึกฝนอยู่ที่เมืองชีสอง ขณะนั้นที่ปรึกษาฝ่ายบุญของง่อก๊กยังมีไม่มาก ที่เป็นหลักๆก็มีเตียวเจียวแค่คนเดียว จิวยี่จึงชักชวนโลซกให้มาทำงานอยู่กับซุนกวน โดยบอกต่อซุนกวนว่า โลซกชอบรำกระบี่ขี่ม้า ใจมียุทโธบาย ท้องซ่อนกลวิธี เมื่อโลซกได้พบกับซุนกวน ซุนกวนก็ได้ชวนคุยกันหลายชั่วโมง ซุนกวนรู้สึกทึ่งในความรอบรู้ของโลซก จนถึงขนาดชวนไปคุยกันในห้องนอน และนอนบนเตียงเดียวกัน ตอนนั้นเป็นปีคริสตศักราช 200 ในตอนนั้นทางเหนือกำลังวุ่นวาย เพราะการศึกระหว่างสองขั้วอำนาจอย่างโจโฉและอ้วนเสี้ยว โลซกได้เสนอกลสโลบาย โลซกได้เสนอกุ
กุศโลบาย
โลซกได้เสนอกุศโลบายแก่ซุนกวนที่โด่งดัง ซึ่งภายหลังได้ถูกตั้งชื่อว่า นโยบายบน ยี่ผู นโยบายบน ยี่ผู้ นโยบายบน ยี่ผู้ นั่นคือโลซกกล่าวว่า ในอดีตพระเจ้าฮั่นโกโจเคยคิดที่จะเป็นกษัตริย์ผู้ทรงคุณธรรมแต่ไม่สำเร็จ เพราะมีเสี่ยงยี่เป็นมาร โจโฉในวันนี้เทียบเท่ากับเสี่ยงยี่ แทบจะคิดเช่น ฉีหวนกง เสียงเสียงเสี่ยง เสียงไม่โทรอ่านว่าอะไร
เซี่ยงหยี่นะเมื่อกี้นะ
เสี่ยงหยี่นะเพราะมีเสี่ยงหยี่เป็นมาร
เออ
โจโฉในวันนี้เทียบเท่ากับเสี่ยงหยี่ ท่านจะคิดเช่น ฉีหวนกง กับจิ้นหวงกงในอดีตได้อย่างไร ถ้าเห็นว่าราชสำนักฮั่นมิอาจฟื้นตัวได้แล้ว โจโฉไม่กำจัดนั้นมิได้ สำหรับท่านมีแต่ต้องตั้งมั่นอยู่ในกังตัง ดูเหตุวุ่นวาย ส่วนในเวลานี้ก็ควรจะฉวยโอกาสที่ทางเหนือกำลังยุ่งเหยิง ขจัดหองจอปราบเล่าเปียวของลุ่มแม่น้ำแยงซีให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นท่านจึงค่อยสถาปนาราชวงศ์ขึ้นครองแผ่นดิน นี่คือภารกิจแห่งประถมกษัตริย์ ซุนกวนได้ฟังดังนั้นจึงลุกขึ้นคำนับโลซก นับแต่นั้นก็ให้ความสำคัญแก่โลซกมาก มอบหมายงานสำคัญให้แก่เขา แต่เตียวเจียวและขุนนางอาวุโสนั้นเห็นโลซกอายุยังน้อย ตอนนั้นอายุประมาณ 30 ปี จึงพยายามทัดทาน แต่ซุนกวนก็ไม่สนใจ ตอนที่ซุนกวนเสนอนโยบายบนยี่ภูนั้นเป็นช่วงเวลาที่โจโฉกำลังรบติดพันกับอ้วนเสี้ยว และไม่มีทีท่าว่าโจโฉจะชนะแม้แต่น้อย แต่โลซกกลับมองว่าโจโฉจะกลายมาเป็นศัตรูที่สำคัญ นั่นแสดงว่าเขามีสายตาที่แหลมคมจริงๆที่คาดเดาอนาคตล่วงหน้าได้ ข้อเสนอของโลซกต่อซุนกวนนั้นถือว่ายึดเอาสภาวะจริงที่สามารถเอื้อประโยชน์ต่อซุนกวนที่สุด โลซกเห็นว่าใช้โอกาสในตอนนี้ที่โจโฉ ยังไม่อาจมุ่งมาทางภาคใต้รีบยึดเอาดินแดนบริเวณลุ่มน้ำแยงซีให้มากที่สุด และเข้ายึดเกงจิ๋วของเล่าเปียวเพราะหากวันใดโจโฉปราบภาคใต้ เพราะหากวันใดโจโฉปราบภาคเหนือและกลางได้จากนั้นมุ่งเป้ามาทางเกงจิ๋วแล้วก็งอกกก็จะประสบภัยร้ายแรงในวันหน้า และในภายหลังนโยบายนี้ก็กลายเป็นนโยบายของรัฐงอกก การที่ซุนกวนสามารถจะผงาดอยู่เหนือดินแดนกังตั๋งได้หลายสิบปี รากฐานก็มาจากนโยบายยี่ผูของโลซกนี่เอง ดังนั้นความสำคัญของโลซกที่ช่วยซุนกวนจึงเทียบเท่ากับที่ซุนฮกช่วยโจโฉสร้างวุยก๊กขึ้น และก็เท่ากับขงเบ้งที่ช่วยเล่าปี่ด้วย และในที่สุดเมื่อโจโฉรวมภาคเหนือและกลางได้สำเร็จเตรียมยกทัพลงใต้นั้นสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างเหนือกับใต้จึงใกล้จะเริ่มขึ้น เวลานั้นเล่าปี่ได้หนีภัยจากโจโฉมาตั้งมั่นอยู่ที่แฮเขาโลซกจึงแนะนำให้ซุนกวนไปผูกมิตรกับเล่าปี่เพื่อรับมือโจโฉ โลซกนั้นเข้าใจอย่างดีว่าการจะต้านโจโฉนั้นไม่อาจทำได้โดยลำพัง อันที่จริงแม้จะได้เล่าปี่เป็นพันธมิตรก็ใช่ว่ากำลังของง่อกกจะแข็งแกร่งอะไรนักแต่โลซกนั้นมองการไกลว่าอนาคตเล่าปี่จะขึ้นมามีความสำคัญในการต่อสู้แย่งแผ่นดิน เพราะเล่าปี่นั้นได้รับการยอมรับจากชาวประชาเป็นอันมาก ความเป็นแซ่เล่าของเขานั้นสามารถที่จะชักจูงคนในแผ่นดินให้มาเป็นพวกได้ ถึงแม้ว่ากองกำลังของเล่าปี่จะมีไม่มาก และแพ้ได้ง่ายในการรบเมืองต่อเมือง แต่หากเป็นการรบเพื่อแย่งชิงแผ่นดินแล้วก็เล่าปี่ก็ถือว่าได้เปรียบคนอื่นๆ ด้วยการผลักดันของโลซกและขงเบ้งในที่สุดพันธมิตรเล่าซุนก็เกิดขึ้นเพื่อต่อต้านโจโฉโดยเฉพาะและเป็นการเริ่มต้นศึกเซ็กเพก รายละเอียดในการศึกไม่อยากจะบรรยายเพราะกว่า 80% ในศึกนี้เป็นเรื่องที่นิยายได้แต่งเสริมขึ้นอีกทั้งโลซกเองก็มีบทบาทกับงานในกระโจมมากกว่าในสนามรบ ดังนั้นไม่พูดถึงละกัน หลังศึกเซ็กเพ็ก การกลับว่าฝ่ายซุนกวนแทบไม่มีผลประโยชน์อะไรมากนัก เพราะฝ่ายเล่าปี่อาศัยช่วงที่โจโฉถอนกำลังจากแดนเกงจิ๋วเข้าไปยึดเอาหัวเมืองในเกงจิ๋วมาได้4หัวเมือง เรียกว่าแทบจะพลิกสถานการณ์ให้กับฝ่ายเล่าปี่สามารถตั้งหลักขึ้นมาได้ การที่เล่าปี่ตั้งตัวขึ้นมาได้นี้ สร้างความไม่พอใจให้กับจิวยี่เท่าไหร่นัก เพราะจิวยี่นั้นมองออกว่าในอนาคตเล่าปี่จะขึ้นมาเป็นศัตรูคนสำคัญของง่อก๊ก ในขณะที่โลซกมองอีกแบบ โลซกนั้นมองว่าการจะต้านทานโจโฉได้นั้นจำต้องอาศัยเล่าปี่ช่วยค้ำไว้ ยิ่งเล่าปี่สามารถตั้งตัวได้ แทนที่จะเป็นผลเสียกลับจะเป็นผลดีมากกว่า ดังนั้นเขาจึงสนับสนุนนโยบายการผูกมิตรกับเล่าปี่แก่ซุนกวน โลซกพยายามทุกวิถีทางเพื่อรักษาความสัมพันธ์ของพันธมิตรคู่นี้ให้ยั่งยืนที่สุด แต่ก็ยากเย็นมากนัก เพราะฝ่ายเล่าปี่นั้นก็ไม่ได้จริงใจต่อง่อก๊กเลย ขงเบ้งนั้นเป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนการผูกมิตรกับง่อก๊ก แต่ก็ไม่ได้จริงใจมากนัก เขาพร้อมที่จะหาผลประโยชน์มาเข้าแก่เล่าปี่ทุกเมื่อ สิ่งนี้เห็นได้อย่างชัดเจนนัก ในภายหลังเมื่อการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ต่อแดนเกงจิ๋วที่ยึดมาได้นั้น ทางฝ่ายขงเบ้งซึ่งเป็นตัวแทนเจรจาของเล่าปี่กับโลซกซึ่งเป็นตัวแทนเจรจาของซุนกวนนั้น ฝ่ายขงเบ้งได้ใช้เล่ห์กลสกปรกเพื่อยื้อการยืมเมืองเกงจิ๋วโดยอ้างว่าจะขอยืมจนกว่าเล่าปี่จะสามารถเข้าตีเสฉวนทางตะวันตกได้ และได้ทำหนังสือค้ำประกัน โดยมีโลซกเป็นผู้รับประกันด้วย ซึ่งแน่นอนว่าขงเบ้งเป็นฝ่ายหลอกให้โลซกทำเช่นนั้น อันที่จริงเรื่องการถูกหลอกของโลซกนี้ในประวัติศาสตร์ได้บันทึกต่างไป มีการวิเคราะห์ว่าความจริงแล้วเป็นแผนการของโลซกที่ต้องการจะให้เล่าปี่ตั้งตัวได้ เพื่อให้เล่าปี่เป็นคนคอยค้ำยันการแผ่ขยายอิทธิพลของโจโฉ และเป็นการสร้างศัตรูของโจโฉให้มากขึ้น ซึ่งซุนกวนก็เห็นด้วย แต่นโยบายนี้จิวยี่ไม่เห็นชอบนัก เพราะเท่ากับฝ่ายง่อแทบไม่ได้ผลประโยชน์หลังจากศึกเซ็กเพ็กเลย ดินแดนที่ง่อสามารถขยายเพิ่มขึ้นไปได้มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น กลับกันเล่าปี่สามารถตั้งตัวและมีกองทัพ ดินแดนเป็นของตนเองครั้งแรกได้ก็เพราะศึกนี้ ทางที่ฝ่ายเล่าปี่เองแทบไม่ได้ให้การสนับสนุนทางการทหารให้แก่ฝ่ายง่อในศึกเซ็กเพ็กเท่าใด พูดถึงสถานการณ์ พูดถึงเรื่องการมองการไกลแล้ว ทั้งในสามก๊กฉบับนิยายและฉบับประวัติศาสตร์ล้วนบอกไว้คล้ายกับ ทั้งในสามก๊กฉบับนิยายและฉบับประวัติศาสตร์ล้วนบอกไว้คล้ายกันว่าจิวยี่นั้นยังเป็นรองโลซกอยู่ขั้นหนึ่ง โลซกนั้นยังยึดหลักความจริงใจเป็นที่ตั้ง จนแม้แต่ขงเบ้งเองก็ยังต้องยอมรับนับถือ และในระหว่างที่โลซกยังมีชีวิตอยู่ ความสัมพันธ์ระหว่างก๊กทั้งสองก็ยังคงรักษาไว้ได้ดีมาตลอด การที่ฝ่ายเล่าปี่และซุนกวนสามารถตั้งยันโจโฉได้นานหลายสิบปีนั้น จุดเริ่มมาจากนโยบายและการทุ่มเทชีวิตของโลซกนั่นเอง ด้วยความจริงใจต่อผู้อื่น การมองการไกลและสติปัญญาของโลซกนี้ทำให้จิวยี่ก่อนที่จะตายนั้นได้เขียนจดหมายแนะนำให้ซุนกวนแต่งตั้งโลซกให้ขึ้นมารับตำแหน่งแม่ทัพใหญ่สมุหกลาโหม คุมกำลังทหารแทนตนเอง ภายใต้การคัดค้านของขุนนางอาวุโส นำโดยเตียวเจียว แต่ซุนกวนกลับไม่สนใจ และนั่นก็ทำให้โลซกกลายเป็นบุคคลหมายเลขสองของง่อก๊กรองจากซุนกวน คุมกำลังทหารและรับภาระการจัดการกับศัตรูภายนอกทั้งหมดแทนจิวยี่ โลซกนั้นเมื่อรับตำแหน่งมาแล้วกลับคิดว่าตนมีความสามารถไม่พอ จึงบอกแก่ซุนกวนให้เชิญบังทองมารับตำแหน่งแทนตน เวลานั้นบังทองเองก็รับราชการที่งอกก๊ก แต่ซุนกวนนั้นเห็นหน้าของบังทองแล้วก็ไม่ชอบหน้า เพราะความอัปลักษณ์และการพูดจาแบบขวานผ่าซากสุดๆ จึงปฏิเสธไป โลซกกลัวบังทองจะไปอยู่กับโจโฉ จึงแนะนำให้บังทองไปอยู่กับเล่าปี่ และเขียนจดหมายแนะนำไปด้วย จะเห็นว่าโลซกยึดนโยบายเป็นมิตรกับเล่าปี่เป็นที่ตั้ง เขาพยายามที่จะรักษาสัมพันธภาพของทั้งสองฝ่ายเอาไว้ แม้ว่าจะไม่ถูกกันนักก็ตาม ปีคริสตศักราช 214 เล่าปี่ยกกองทัพเข้ายึดครองเสฉวนได้สำเร็จ ซุนกวนเห็นว่าเล่าปี่เมื่อได้เสฉวนเป็นฐานที่มั่นแล้ว ก็ควรจะคืนเกงจิ๋วให้ตามที่ตกลงไว้ในสัญญา จึงส่งโลซกซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันเรื่องนี้ไปเจรจาเพื่อขอเกงจิ๋วคืน แต่ปรากฏว่าเล่าปี่ได้บ่ายเบี่ยงเรื่องนี้ และบอกให้โลซกไปเอาเมืองคืนจากกวนอู ซึ่งเป็นผู้ดูแลรักษาเกงจิ๋วเอาเอง ในนิยายนั้นได้บอกเอาไว้ว่า กวนอูเชิญโลซกมานั่งเลี้ยงโต๊ะ โดยที่ตนยังถือเอาง้าวมังกรไว้ข้างๆ ข่มขู่จนโลซกกลัว และการเจรจาก็ต้องล้มพับไป แต่ในประวัติศาสตร์ไม่ใช่เลย เพราะโลซกได้ใช้วาทศิลป์โต้แย้งด้วยเหตุผลอย่างฉะฉาน จนกวนอูไม่อาจโต้แย้งได้ และจำต้องบ่ายเบี่ยงเรื่องเมืองเกงจิ๋วเพื่อไล่โลซกกลับไป ซึ่งกรณีเกงจิ๋วนี้เป็นเรื่องที่ทั้งโลซกและขงเบ้งไม่อาจแก้ปัญหาได้ตลอดชั่วชีวิตของทั้งสอง ในปีเดียวกันหลังจากโลซกประสบความล้มเหลวในการเจรจาขอเมืองคืน ซุนกวนโกรธมากและสั่งให้ลิบองซึ่งตั้งทัพอยู่ที่ชีสองตระเตรียมที่จะลุกเข้าโจมตีเมืองเกงจิ๋วซึ่งกวนอูเองก็เตรียมกองทัพไว้เพื่อคอยตอบโต้เช่นกัน สถานการณ์ของพันธมิตรทั้งสองฝ่ายจึงตึงเครียดอย่างหนักและพร้อมจะเปิดศึกขึ้นได้ทุกเมื่อ แต่เนื่องจากสภาพดินฟ้าอากาศในช่วงนั้นเกิดฝนและพายุรุนแรงทำให้ทั้งสองฝ่ายต่างลังเลที่จะโจมตีและทำได้เพียงคุมเชิงกันเท่านั้น ในขณะเดียวกันทางโจโฉเองก็อาศัยสถานการณ์นี้ให้เป็นประโยชน์โดยการสั่งกองทัพที่ตระเตรียมไว้ที่เตียงอันตั้งแต่ต้นปีเข้าโจมตีเมืองฮั่นจง หากฮั่นจงแตกทัพของโจโฉก็จะลุกประชิดเข้าเขตแดนเสฉวนได้ เล่าปี่จึงตัดสินใจสงบศึกกับซุนกวนเพื่อจัดเตรียมแนวรบ ทางปาเซแทน ฝ่ายซุนกวนเองเมื่อประเมินสถานการณ์แล้วการเข้าโจมตีเกงจิ๋วตอนนี้น่าจะได้ไม่คุ้มเสียจึงตัดสินใจเบนเป้าหมายไปที่ฮับป๋าของโจโฉแทน เกี่ยวกับศึกที่ฮับป๋านี้มีบันทึกว่าซุนกวนมีความมุ่งมั่นที่จะยึดให้ได้เพื่อใช้เป็นฐานบัญชาการในการส่งกำลังข้ามมาจากอีกฝั่งแม่น้ำแยงซีซึ่งซุนกวนถึงกับย้ายศูนย์บัญชาการทหารของง่อมาไว้ที่เมืองเกียนเงียบเพื่อที่จะสามารถยกกองทัพข้ามฝั่งแม่น้ำเข้าตีฮับป่าได้สะดวก ปีคริสตศักราช 215 เมื่อการศึกที่ฮับป๋าอุบัติขึ้นซุนกวนจึงสั่งโยกแม่ทัพนายทหารที่ประจำแนวรบที่เกงจิ๋วมาเพื่อโจมตีฮับป๋าลิบองจึงถูกโยกมาเป็นผู้บัญชาการกองทัพที่ฮับป๋าและซุนกวนจึงใช้ให้โลซกเป็นผู้ควบคุมกองทัพเพื่อป้องกันแนวรับของเกงจิ๋วจากกวนอูแทน แต่รับหน้าที่นี้ได้ไม่เท่าไหร่ในปีคริสตศักราช 217 โลซกก็ป่วยหนักและเสียชีวิตลง ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของซุนกวนที่ต้องสูญเสียบุคลากรสำคัญไปติดต่อกันจากจิวยี่แต่ง่อกกก็ยังไม่ขาดคนเก่ง ซุนกวนได้ตั้งให้ลิบองขึ้นมารับตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ต้าซือหมา
ต้าซือหม่าหรือเปล่า
บัญชาการกองทัพทั้งหมดแทนโลซก พูดถึงลิบองผู้ซึ่งกลายเป็นแม่ทัพใหญ่สืบทอดอำนาจการคุมกองทัพจากโลซกนั้นได้มีเรื่องเล่าว่า แรกๆโลซกมักจะมองลิบองไม่ขึ้น เพราะลิบองเป็นขุนศึกที่มักใช้แต่กำลังในการทำศึก โดยไม่ใช้สติปัญญาเท่าไหร่ เพราะลิบองเป็นคนที่ไม่มีการศึกษา แต่ว่าซุนกวนนั้นนิยมในฝีมือของลิบอง จึงส่งเสริมให้เขาหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่ม โดยการเรียนหนังสือ จนต่อมาเมื่อโลซกได้มีโอกาสพูดคุยกับลิบองในภายหลัง โลซกก็ถึงกับทึ่ง ในความก้าวหน้าของลิบอง จนถึงกับออกปากพูดว่าลิบองในตอนนี้ไม่ใช่ลิบองแห่งง่อก๊กคนเก่าแล้ว หลังจากโลซกตายลง ความสัมพันธ์ของเล่าซุนซึ่งเริ่มย่ำแย่แล้วยิ่งหนักขึ้นอีก เพราะมีผลกระทบในเชิงนโยบายมาก เพราะทำให้นโยบายการผูกมิตรกับเล่าปี่เปลี่ยนแปลงไป ซุนกวนนั้นไม่พอใจการกระทำของเล่าปี่และซุนกวน จากกรณียึดเกงจิ๋วมากมากอยู่แล้ว จึงคิดจะเอาเมืองเกงจิ๋วคืน โดยใช้กำลังทหาร ซึ่งก็สำเร็จโดยการวางแผนของลิบองและลกซุน และนับเป็นจุดเริ่มความเสื่อมลงของจกก๊กที่จะส่งผลให้ง่อก๊กเองก็ลำบากไปด้วยในภายหลังเมื่อจกก๊กพินาศลง ถ้าโลซกอายุยืนมากกว่านี้อีกสัก10 ปี พันธมิตรระหว่างเล่าปี่และซุนกวนเองก็คงจะอยู่ยืดยาวได้นานกว่านี้ และก็อาจส่งผลให้เล่าปี่และซุนกวนสามารถต่อสู้และปราบโจโฉลงได้ด้วย แม้ว่าลึกๆแล้วโลซกเองก็อาจไม่พอใจในตัวเล่าปี่ แต่อย่างน้อยเขาก็น่าจะยื้อระยะเวลาของการเป็นธมิตรไว้ แต่อย่างน้อยเขาก็น่าจะยื้อระยะเวลาของการเป็นพันธมิตรไว้ได้อีกนานพอสมควร และสามารถเข้าลุกใส่โจโฉ และสามารถเข้าลุกใส่โจโฉได้มากกว่าที่ควรจะเป็น ก่อนที่ทางเล่าปี่และซุนกวนจะแตกกันอย่างที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ ใครจะคิดว่าเพราะการตายของโลซกเพียงคนเดียวจะส่งผลสะเทือนยาวไกลขนาดนั้น คนอ่านสามก๊กหลายคนเองก็อาจจะไม่ได้คิดถึงจุดนี้ เพราะในนิยายสามก๊กนั้น โลซกมีภาพลักษณ์ของคนที่ซื่อ จนโง่ติดตัวอยู่ ทั้งที่ความจริงในประวัติศาสตร์แล้วไม่ได้เป็นเช่นนั้น ก็เป็นธรรมดาคนที่ซื่อตรงจิตใจดี มักจะถูกหาว่าเป็นคนโง่เง่ากว่าคนที่เก่งในการใช้ปัญญาในการหลอกลวงผู้อื่น อาจเพราะผลงานสำคัญของโลซกก็คือการทำให้คนเป็นมิตรกัน ดังนั้นจึงไม่ได้รับการยกย่องเท่ากับผู้ที่ใช้ปัญญาในการทำให้ชีวิตผู้อื่นล้มตาย ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ VZMART ครับ สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ